หืม
อุ๊ย
แอบดูฉันทำอาหารเหรอ
เปล่านะ ฉันจะมาถามว่าคุณยายสบายดีขึ้นบ้างหรือยังฉันเป็นเด็กฝึกงานที่ร้านเชฟจือเถียนนะคะ
จือเถียนสบายดีไหมเจ้าตัวแสบนั่นน่ะ
ใครล่ะ ยืนทื่อทำอะไรอยู่เนอะเร็วหน่อยสิใครล่ะ ถ้าจะไม่ค่อยเต็มมั้งเธอเนี่ยพูดอะไรไปก็ฟังไม่เข้าใจอ่ะใครไงใครอยู่ไหนอ่ะ
เขาสบายดีดีจนไม่รู้จะดียังไง
อืม
คืออย่างนี้นะคะ คือว่าเดี๋ยวที่ร้านจะงานยุ่งมากเลยฉันก็เลยจะต้อง
ไม่ให้ท้องเมื่อเช้าต้องรีบทำแล้วเดี๋ยวเสีย หิวหรือยัง
ค่ะ
หิวก็รีบมาช่วยสิ
โอ้
ไม่เคยได้ยินเหรอวันไหนไม่ทำวันนั้นก็ไม่มีกิน เธอไม่ทำงานก็อย่าคิดว่าจะได้กินนะจ๊ะ
ฉันจะทำงานค่ะมีอะไรให้ช่วยบ้างล่ะ
ไปให้อาหารแพะจับห่านมาตัวหนึ่งช้อนกุ้งมาโลหนึ่งแค่โลหนึ่งนะห้ามขาดห้ามเกินเตรียมเสร็จเอามาให้ฉัน
แต่ว่าฉันไม่ได้
มีเวลาแค่ครึ่งชั่วโมงรีบไปสิฮะ เร็ว
ค่ะค่ะ
กิ้ง
ฉันมาให้อาหาร คงจะไม่กัดฉันนะ เอาไหม กินสิ กิน กินเลยกินสิ อุ้ยตกใจหมดเลย ว้าวแกก็เอาด้วยเหรอ แกก็ด้วยไม่ต้องแย่งกันนะไม่ต้องแย่งกัน แกชื่อเจ้าดำกันแล้วกันนะเจ้าดำนี่ไม่ต้องแย่งนะเจ้าขาว นี่กินเลย เจ้าห่านนี่ ยูฮู นี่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 มานี่แล้ว มานี่สิจะต้องมาที่นี่เพื่อทำเรื่องพวกนี้ด้วยนะ
ทำไม
คุณยายจินเตาคนนั้นแข็งแรงยังกับวัว ฉันต้องโดนอาจารย์แกล้งแน่ๆเลย ว้าว ได้กุ้งแล้วตัวใหญ่เชียว อุ๊ย แล้วกิโลนึงมันแค่ไหนแล้วเนี่ย อุ๊ย
มีอะไร
เปล่าค่ะคุณยายคะนี่กุ้งพวกนั้นแล้วก็ผักล้างเสร็จแล้ว
อ๋อวางไว้ ถือไว้
ค่ะ
อายุปูนนี้แล้ว อยากกินข้าวกับลูกสักมื้อก็ไม่ได้ไม่มาก็ช่างดันส่งคนมารอกินแทน มา
โอ้ยังมีอีกเหรอว้าวหอมจังเลยค่ะ น่ากินจัง
รีบกินซะ เพราะรสของเห็ดหอมจะเปลี่ยนทุกเวลา
ข้าวสวยนี่หอมจังเลย เหนียวนุ่มหนุบหนับกลิ่นหอมนุ่มนวล อร่อยมากเลย เห็ดออรินจิใช้เกลือนิดหน่อยปรุงรสด้วยพริกไทย รักษาความนุ่มแล้วก็กลิ่นหอมที่มีรสเดิมไว้ ถั่วงอกควรผัดด้วยไฟแรงแล้วก็เติมซีอิ๊ว เคี้ยวแล้วกรุบๆด้วยกลิ่นหอมหวาน หลังจากที่เราทำงานกันมาทั้งวัน ทั้งแดดก็แรง การกินอาหารง่ายๆทำให้ร่างกายไม่ต้องทำงานหนัก เครื่องปรุงให้ความสดชื่นคลายความเหนื่อยจากการทำงานทั้งยังช่วยเสริมสร้างคาร์โบไฮเดรตและก็กรดอะมิโนอีกด้วย
พอแล้วแค่อาหารธรรมดาธรรมดาเธอบรรยายซะเลิศหรูเชียว <laughs> เออ พ่อแม่เธอเนี่ยคงเข้าใจเรื่องการกินมาก ตั้งแต่เด็กคงกินของอร่อยจนเคยชิน พิถีพิถันกับอาหาร แม้แต่วิธีกินก็เข้าใจถ่องแท้ เมื่อกี้ตอนที่เธอจะกิน เริ่มจากชิมรสของเห็ดเออรินจิ จากนั้นก็ถั่วงอก แล้วก็นำทั้งสองอย่างใส่ปากพร้อมกัน เคี้ยวสองอย่างให้รสกลมกลืน อายุอย่างน้อย แต่มีวิธีกินชั้นสูง
ไม่หรอกค่ะ ฉันถูกว่าอยู่เรื่อยว่าทั้งเนื้อทั้งตัวมีดีแต่ปากเท่านั้นน่ะ
ถือว่าหาได้ยากแล้ว ใช่ว่าทุกคน จะรู้จักวิธีกินอย่างมีความสุข ช่วยสอนเรื่องความสุขเวลากิน ให้กับจือเถียนด้วยสิ ฉันว่าคงมีแต่เธอ ที่จะละลายภูเขาน้ำแข็งอย่างจือเถียนได้
ในใจเขามีภูเขาน้ำแข็ง เป็นไปได้ยังไงคะ
บอกเธอตามตรง จือเถียนเขา เกลียดชังอาหาร
เขาทำอาหารได้อร่อยขนาดนั้น จะเกลียดชังอาหารได้ยังไง
วันแม่ปีนั้นเขาอายุ6 ขวบ ที่ร้านหนานเทอเซินเหลินที่หรูหรา มีครอบครัวหนึ่งที่ดูเหมือนมีความสุข นั่งรอบโต๊ะอาหาร ดื่มไวน์แดง กินอาหารฝรั่งเศสที่ดีที่สุด หลังจากนั้น
นี่หนู คุณพ่อคุณแม่หายไปไหนแล้วล่ะ เมื่อกี้ยังอยู่ที่นี่เลย แล้วทำไมตอนนี้ไม่เห็นแล้ว หนูรออยู่ตรงนี้นะ อย่าไปวิ่งเล่นที่ไหนล่ะ ฉันจะไปตามหาคุณพ่อคุณแม่ให้
เด็กคนนั้นน้ำตาไม่ไหลสักหยด เพียงแต่มองแม่น้ำอยู่นิ่งๆ ไม่มองแม้แต่พ่อแม่ที่นอนตาย พ่อกับแม่ของจือเถียน ต้องล้มละลายเพราะญาติ เมื่อสิ้นหนทางจึงฆ่าตัวตาย ทิ้งจือเถียนที่ไม่รู้อีโหนอีเหน่ เจ้าของร้านหนานเทอเซินเหลินรับเลี้ยงเขาไว้ จากนั้นฉันก็รับเลี้ยงเขา เด็กคนนั้นน่ะเป็นอัจฉริยะในเรื่องอาหาร ถึงแม้ การเป็นเชฟสำคัญที่สุดคือความสามารถ แต่มีเพียงฝีมือไม่มีใจรักในอาหาร ย่อมทำให้เกิดข้อจำกัด และนี่คือปัญหาของจือเถียน อยากให้คนอื่นชอบอาหารของเธอ ตัวเองก็ต้องทุ่มเทก่อน กินซะ แล้วควรจะช่วยเด็กคนนั้นยังไง มองเขาโต มองเขาจากไป ใจของเขาอบอุ่นแล้วหรือยัง
ตัวเองต้องทุ่มเทก่อนถึงจะได้ แล้วใครจะช่วยเขา ใครจะโอบกอดเด็กที่ต้องการความเอาใจใส่ เช้าที่โดดเดี่ยวเช่นนั้น เขาผ่านมาได้ยังไง ยามหนาว ใครให้ความอบอุ่นแก่เขา ใครให้ความอบอุ่นแก่เขา หากฉันเป็นเชฟที่เก่ง หากฉันทำอาหารที่อบอุ่นให้กับเขา พ่อคะ ถ้าหนูต้องเสียพ่อไปตั้งแต่เด็ก หนูจะเดินมาถึงวันนี้ได้ยังไง
ลามกบ้ากามขี้หลี
ผมเปล่านะ
ยังจะเปล่าอีก ทำเป็นไก่ เอาผู้หญิงสวยๆไปซุกไว้ในห้องครัว แกน่ะมันโตแล้วนะ เด็กทรพีที่ทอดทิ้งแม่บุญธรรมอย่างฉันกลายเป็นเสือหลอกผู้หญิงไปซะแล้ว
พอเถอะครับแล้วเธอเป็นยังไงบ้างอ่ะ
ปากสูงก็ใช่ว่าจะเป็นเชฟได้นะ หากเธอเป็นเชฟได้ฉันจะตีลังกาเต้นระบำให้แกดู แกน่ะ ต้องหลงความสวยเธอแล้วแน่ๆเลย
เฮ้ย
โอ้โห ความสวย เธอเนี่ยสวยโอ้โห
เสี่ยวเฉียว เมื่อก่อนฉันเคยดื่มเหล้าอย่างหนึ่งที่ร้านลามูในปารีส ชื่อว่าไวเดยุก รสมันหอมมากเลย
อืม
ใช้แช่เครื่องเทศพิเศษหรือเปล่าเนะฮะ
อืม <laughs>
คงจะแพงมากเลยเนาะ
ก็โอเคเลยล่ะ ดื่มน้ำชาตอนบ่าย คิดคิดแล้วก็ประมาณ2,000กว่า แต่เค้กพลัมที่นั่นอร่อยสุดๆเลยอะ
ถ้าสั่งไวน์ในยุคที่ลามูผมแนะนำให้สั่งเค้กเกาลัดอีกอย่างรสหอมเข้าได้ดีมากเลยแหละครับ
งั้นเหรอ
เชฟคะ มีคุณยายท่านหนึ่งมาที่ร้านโดยไม่ได้จองโต๊ะ
ขอไปครับและบอกให้คราวหน้ามาใหม่
เออ
บอกเจ้าโง่เกาเฉียวให้มันไสหัวออกมาเดี๋ยวนี้
น่ากลัวอุ๊ย อะไรอ่ะ ดุมากเลย
มีนี่นะตีเลย
ยาย
โอ้ย
โอ้
เป็นวิธีต้อนรับแขกของแกเหรอ
<laughs> อาจารย์
เจ้าตัวแสบไร้มารยาท
มาได้ยังไงครับ
เห็นลูกค้าเข้ามาไม่ยอมทักทายบอกว่าไม่มีที่นั่งเห็นรองเท้าฉันเลอะก็ไม่ยอมช่วยเช็ดให้ฮะ
เร็วเร็วเร็วรีบเช็ดจะเข้า
คือ คุณยาย
อาจารย์ครับพวกเราผิดเองอะรีบไปเตรียมห้อง VIP แล้วเข้าเร็ว
ค่ะค่ะ VIP
เงี้ย อาจารย์ ผมรินให้นะครับ
เจ้าศิษย์โง่ เรื่องง่ายๆแค่นี้ยังทำได้ไม่ดี จะถือว่าเป็นผู้ดูแลร้านได้เหรอ ช่างเถอะ ถึงร้านนี้มันจะเจ๊งก็ไม่เกี่ยวกับฉัน
เจ๊งอุ๊ยอาจารย์ฮะที่มาวันนี้เพราะว่า
ฟัวกราส นกพิราบย่างกระเทียม เนื้อเป็ดเทศ พูดถึงอาหารที่ทำด้วยเป็ดจือเถียนจะถนัดกว่า แกกับจือเถียนเป็นภาพสะท้อน คนหนึ่งเป็นแสงคนหนึ่งเป็นเงา ต่างคนต่างมีจุดเด่น แกก็เหมือนลม เปลี่ยนไปตามยุคตามสมัย ปรับตัวได้เก่ง ส่วนจือเถียน เหมือนน้ำที่ขังเหม็นไปหมดไม่รู้จักถ่ายเท
อาจารย์ครับ ที่มาวันนี้ก็เพราะว่าจะพูดเรื่องนี้เหรอ
เปล่า ฉันจะพูดเรื่องช้างไปหุย
อาจารย์รู้จักไปหุ้ย
เด็กผู้หญิงคนนี้มีศักยภาพที่จะเป็นเชฟชั้นยอด เขาอาจเปลี่ยนจือเถียนได้ นำความสดใสเข้าไปในตัวตนที่แข็งกระด้างของจือเถียน เด็กโง่อย่านึกว่าแกมีร้านที่ดีหน่อยก็จะได้เปรียบนะ หากแกไม่ตื่นตัว ก็จะถูกคนอื่นเขาแซงหน้า
สายตาแหลมคมสมที่เป็นอาจารย์
ฉันไม่มีสิทธิ์ที่ชอบเลียแข้งเลียขา ไปเอาฟัวกรามาให้ฉันแล้วก็ไวน์ขาวขวดหนึ่ง
ครับ
ร้านคุณมีอาหารชุดของเด็กไหมคะ
เราไม่ได้จัดชุดน้องไว้เป็นพิเศษนะคะ แต่ฉันขอแนะนำสเต็กริบอายราดซอสเห็ดแบบพิเศษกับมันบดจาน ทั้งยังมีสเต็กเนื้อนุ่มอีกชิ้นหนึ่งด้วย เพื่อให้คุณแม่แบ่งทานกับน้องได้นะคะ
ผมจะทานคนเดียวผมไม่ทานของคนอื่น
นี่แล้วแม่เป็นคนอื่นเหรอ ขอโทษนะคะเราขอสั่งชุดนี้ค่ะ
ได้ค่ะฉันจะแบ่งเป็น2 จานให้นะคะ
ขอบคุณนะคะ
ค่ะ
กวนหวีล่ะเอ๊ะกวนหวี กวนหวี กวนหวี ออกมาหน้าขอทีเถอะนี่มันร้านอาหารนะ
เด็กก็แบบนี้แหละค่ะตอนฉันเป็นเด็กก็ไม่ชอบแบ่งอาหารกินกับใครอ่ะ
เฮ้ยจริงๆเลยลูกคนนี้นี่ นี่กวนหวีออกมาสิออกมานี่บอกให้ออกมาได้ยินไหม
คุณจางครับสวัสดีครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับตอนนี้ดีกว่านะครับบรรยากาศดี
แบ่งเป็นสองจานหมายถึงอะไรกันเนี่ย อ๋อสองคนสั่งจานเดียว โอ้
นั่งครับนั่ง
นั่งโต๊ะสี่ที่นั่ง
อย่าวิ่งหนูอย่าวิ่ง
แถมวิ่งเป็นสวนสนุกด้วย
จะไปไหน
เดี๋ยวสิ
ทำกำไรน่าดูเลยเชลงานนี่โอ้โอ้
นี่
คุณผู้ใหญ่ครับ น่าทำร้านเราเป็นเนสเซอรี่ด้วยจะดีมะ ฮะ
จะไปไหนนี่เอ๊ะมันนี่
ก็เอาสิ คนใจแคบ หรือช่วงเวลาอาหารกลางวันที่นั่งก็ว่างไม่เห็นจะเป็นไรเลย จานฉันก็เป็นคนล้างฉันเป็นคนเก็บเองด้วย ไข่ใบนี้ฉันจ่ายเงินเอง
ฮะฮะ อุ๊ย ไปหุ้ยส้มลูกเนี้ยฉันจ่าย <laughs> ระวังนะ โอ้ไม่เลวนี่ โอ้ผู้หญิงเนี่ยมีความคิดสร้างสรรค์กว่านะ
จริงเหรอเธอคิดหรือยังว่าจะทำอะไร
ยังเลย
ดูดีนะ
ใช่
นี่
อุ๊ย
วันนี้มีแค่ฉันเหรือจะรับเงินเดือนไม่ต้องมาเสกกันหรือยังไงอะ
เออ มาแล้วค่ะอาจารย์ อาจารย์ขอโทษด้วยค่ะ พวกปากแข็งแต่ใจอ่อน โธ่เอ้ยทำเป็นเก๊ก เชิญตามสบาย
ว้าวสัตว์ประหลาด